สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึกนะครับ คลิปนี้นำท่านผู้ชมมาชม สัตว์เลี้ยงนกเขาครับนกเขานกเขาไม่ใช่นกเรา <laughs> นกเขาเจ้าเก่าเจ้าเดิมเซียนต่อนะครับสุดยอดเซียน มีนกมากมายหลากหลายให้ท่านผู้ชมได้ชม และก็พิจารณากันนะครับ นี่คือสุดยอดของนกหลายๆตัวนะครับที่เซียนต่อ เพิ่นได้เลี้ยงไว้ท่านผู้ชมนะครับเนี่ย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  ตัวนี้นะครับเป็นนกต่อดิน เนี่ยต่อดิน โอ้นะครับนกต่อดิน กรงเหล็กกรงนี้เป็นนกต่อดิน <laughs> โอ้ยคอเพิ่นคอเพิ่น อันเซียนต่อว่าแมว
แมวจุก
อ่า แมวตะคุบโอ้ยท่านผู้ชมหนูหนูหนูเห็นไหมหนู
เดี๋ยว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 
อืม โอ้ย บ่ได้คุมไว้บ่ซั่นเพิ่นเว้า อ่านี่คือนกต่อดินขนานแท้นะครับนี่ สุดยอดเลยสุดยอดเลย ขนานแท้ดั้งเดิม ให้ผู้ชมได้ชมกัน นะครับ เนี่ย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 โอ้โหดซะเหลือเกิน ต่อดินนกต่อดินนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกต่อเหมือนกันนะครับอันนี้จะกุ๊กกว่าตัวนี้
สองกุ๊กว่าง
สองกุ๊กคูอ่าง
อ่างเต็ม
เอ่อเจ้าสองกุ๊กคูอ่างเต็มนี่ นี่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 ครับเอาละนะฟังเสียงก็ได้ครับนี่ กุ๊กกูฮูกุ๊กกูฮูนี่นะครับคูอ่าง อ่าคูอ่างสองกุ๊กเต็ม <laughs> เอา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 ท่านผู้ชมนี่ อันนี้อันนี้ ตัวอันนี้เด้ตัวสีส้มนี่เด้
ลูกเดียว
โอ้กุ๊กเดียว
กูธรรมดา
อ๋อคูธรรมดากุ๊กเดียว นะครับอันนี้คูธรรมดากุ๊กเดียวนะครับนี่ สวยๆท่านผู้ชม อ้าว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  ท่านใดที่ชื่นชมชื่นชอบนะครับสัตว์เลี้ยงประเภทนกเขาไม่ใช่นกเรา นะครับ วันนี้บรรยากาศ อาจจะไม่เป็นใจเท่าที่ควรเนื่องจากว่าฝนฟ้าตกลงมานะครับ เพิ่งจะหยุด <laughs> เกือบไม่ได้ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนี่นะครับนี่ ดีแต่ฝนหยุดตกนะครับเนี่ย นี่ โอ้โห <laughs> เอา เอาเข้าไป นี่แหละครับสุดยอดเจ้าต่อดิน <laughs> แบบแบบนี้อัน นกสิมาหามันอยู่บ่นี่
มันสิลึกแท้ติ
<laughs> เออ ได้ได้เอาไปกี่ครั้งแล้วนี่ ฮะ เซียนต่อเอาไปจักเทื่อแล้วนี่
ยังได้
บ่โว้ย <laughs> บ่กล้าเอาไปบ่
บ่กล้าไปย่านย่านแมวย่านห้มา
โอ เออเพราะว่ามันต่อดินด้วยเนาะ
อืม
ต่อดินถ้าไม่เฝ้าไม่ดูแลไม่สังเกตนะครับ แต่ถ้าสังเกตไกลๆก็อันตรายเหมือนกัน หมาวิ่งเข้ามาเจ้าของวิ่งไม่ทันอีก <laughs> สงสารนก
สำหรับบ้านเราเนาะสำหรับบ้านเรา
อืม เออ เอ้าเอ้าเอ้าเอาแม่เอาอีกดูสินี่
โอ้บ่บ่สู้เนาะเนาะคนนั้นเนาะ
โอ้ย เอออันนี้อันนี้นางงามอันนี้
ประเภทสวยงาม
<laughs> ประเภทสวยงาม เออเอาแล้วเอาแล้วคู่อ่าง เอาคู่อ่างเอาแล้ว คู่อ่างคู่อ่าง คู่อ่างคู่อ่างเอาแล้ว คู่อ่างเอาแล้ว อืม เจ้าคู่อ่าง คู่อ่างสองกุ๊ก คู่อ่างสองกุ๊ก โอ้ คู่อ่างสองกุ๊ก ตื่นตื่นตื่น เป็นไงท่านผู้ชม <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> มา ใครจะจิกใครจะจิก เอาไหม เอาเร็วเร็วเร็วๆโอ้โหตัวนี้ ตัวนี้นางงาม <laughs> นางงามสวยๆอ่อนหลอดอยู่ <laughs> อ่อนหลอดอยู่เพื่อนนี่ นะครับอันนี้เป็นนกเกล็ดแก้วนะครับ นกฟาร์มนกผสมพันธุ์ เจ้าเกล็ดแก้วเกล็ดแก้วเกล็ดแก้ว เกล็ดแก้วหม้อใหม่นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น อ่าสวยๆนกตัวนี้ นะครับเป็นนกประเภทสวยงามประเภทโชว์ นะครับตัวนี้ ฝากให้ผู้ชมได้ชมโชว์นะครับนกตัวนี้โชว์ <laughs> เจ้าตีนงามเจ้าตีนงาม เอาสิเอา เร็ว
อีจากบ้านนี่สิ
เร็วขึ้นอีกจากรอบมึงดู ให้มันเออเออเออเอาแล้วเอาแล้วกุกเดียวเอาแล้ว กุกเดียวเอาแล้ว เออ เออ เอาไปดู <laughs> เออทางคุณ ฮะ เอา เนี่ยเอา ท่านผู้ชมเลือกเอา มีหนึ่งกุ๊ก แล้วก็สองกุ๊กคูอ่าง แล้วก็เจ้านกต่อดินนะครับ มีเจ้าเกล็ดแก้วสวยงาม <laughs> ฟังทางเสียงสุนัขและก็เสียงนก มาเซียนต่อมานั่งให้ แฟนๆเห็นหน้าหน่อยนะด้านนี้
ทางไหน
อ่ามา
ทางนี้ก็ได้เนาะ
อ่านั่งกันนั่นแหละให้ได้เห็นหน้าเห็นตาหน่อย เจ้าของเดิมนะครับนี่ สุดยอดเซียนต่อ <laughs> อ่าถามอีกครั้งหนึ่งอันนี้นกต่อดินเนาะต่อดินต่อดิน
ครับผมต่อดิน
ต่อดินต่อดินถ้าใครสนใจก็แบ่ง
ครับผม
ถ้าสนใจก็แบ่งนะครับ อันนี้เป็นนกต่อเช่นกันแต่ว่าหนึ่งกุ๊ก
หนึ่งกุ๊ก
เสียงอะไรนะเสียงใหญ่
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่นะนี่หางเพิ่น ใครสนใจก็แบ่ง
ครับ
<laughs> เจ้าคูอ่าง สองกุ๊ก
สองกุ๊กอ่างตลอด
โอ้ อ่างตลอด
เสียงกลาง
เออเสียงกลางนะครับนี่ อันนี้ก็แบ่งเหมือนกัน นะครับ <laughs> เฮ้ยขึ้นอีกแล้วแม่ บ่ขึ้นอีกแล้วนี่
จักรอบเนาะจักรอบเนาะ
ฮะ โอ้ น่าจะอีกจักรอบหนึ่ง ครับท่านผู้ชมได้ชมนกวันนี้อาจจะไม่คึกคักเท่าที่ควรเนื่องจากว่าฝน ฝนตกนะครับ ฝนตก ทำให้นกอาจจะไม่คึกเท่าที่ควร หลังจากที่หลายๆวันนะครับ แดดมาแต่ฝนก็มาเหมือนกัน วันนี้มาอย่างด่วน เอาเซียนต่อโทรศัพท์ถ้าสนใจเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดหกสองสามสามเจ็ดสามศูนย์เก้า
ศูนย์แปดหก
สองสามสาม
สองสามสาม
เจ็ดสามศูนย์เก้า
เจ็ดสามศูนย์เก้า อ่าท่านใดสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามเซียนต่อได้นะครับ ไม่มีเฉพาะเท่านี้นะครับยังมีอีกมาก <laughs> เดี๋ยววันหน้าวันหลังนะครับมาถ่ายทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเซียนต่อเจ้าของ เจ้าของนกนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณแฟนๆที่ร่วมกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ